ไม่เป็นไรพี่ถ้ามันมีปัญหาพี่แจ้งได้
เอาเดี๋ยว
อ๋อครับผม
แล้วเดี๋ยวมันจะมีคนดีดเหรียญให้พี่
อ๋อได้ครับผมครับ
ไม่ไม่มาหย่อนด้วยเนี่ย
เอาที่ข้างหน้า
กระเป๋าแต่ห้าต่างหาก
เหรียญน่าจะหมดพอดี
ขอบคุณครับ
ตัวเองขอผ้าหน่อย
ได้แล้ว
หนึ่งใน
ไปครับพี่น้อง
เออนั่นละ เฮ้ย เอาขึ้นเฮ็ดซ่าเฮ็ดแห้งแท้
กดสองระดับกด
เออช้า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 
โอ้ยนิดเดียว
เอาใหม่เอาใหม่
กระเป๋าใบละร้อย
สามสิบบาท
อาจจะใบละสามสิบก็ได้นะ
เอา
นี่
โอ้ยหนัก
เอาวันใหม่หายไป
เบ้าเอาบ่เอาแล้ว
วันใหม่เอาหายไป
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันมาร่วมกิจกรรมกับตีน้อย
โอ้ยไปไป
ไปไปพระท่าน
เออตายดีกว่า
ฮะ
ห้องน้ำไปไหนวะเมื่อกี้ ห้องน้ำอยู่ไหน
นู่นแล้วตรงนู้น
เอาที่ลงไปเมื่อกี้เหรอ
โอเครุ่นแรกเนี่ย ไปไปไป
ไม่ได้หรอก
ปึ๊บเว้ยบ่ได้ดอก
หนูเริ่มจะสูงแล้ว
ไม่คูณหาอะไรนี่ข้างหลังนี่เป็นไร
มันบอกว่ามันเป็นวิญญาณอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวครั้งละบาท มันจะหยิบยังไงครั้งละบาทอ่ะ โอ้โห
เจอกันข้างรถ
คืออะไรอ่ะ
ลงลูกสาวลงยัง
ลงแล้วครับเรียบร้อย
โห
มันมีทองไม่ใหญ่นะมีทอง
เฮ้ยได้แล้ว โอ้ยจะหย่อน
บ่ได้ดอกวันหน่อย
ก็ได้เลยลอยเราเข้าไปไป เอาบ่ได้อีกนะเสียอย่างก่อน
เอ้ย
อะไรนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันสิทธิ์ไหม
จะหลอกเงินคนหรือ
โอ้ยแน่นอนนะพ่อ
เอาเราเดินมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
แม่น แล้วไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
จะซิทำไมจะซิทำไมจะซิทำไม ไม่มีเหตุผล
ได้ไหม เออเออได้ได้ เออเออได้นั่น
อึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
กระดาษ
แต่ละ เรียนสุดท้ายคันหนูบ่ได้หนูสิเครียด
ฮะ เดี๋ยวสุดท้าย
นี่มันต้องมาทีมตัวน้อยๆสิไปไม่ต้องมาดัก
มันกับอะไร
มันดูประมาณ
โอ้ยสิ
ขา
โอ้ไปไป
ไป
พ่อสุดท้ายของจริง
ตัวน้อยๆนะ เดี๋ยวตัวม่วงเลยนะ ม่วงเนี่ยนะเมื่อกี้ไม่ได้นะตัวใหญ่อ่ะ อาจจะยัง
อือฮึไป
ไป หายไป
พี่สิหายไปของแท้แหละพี่น้อง
ไม่โอเคเลยแบบนี้ ต้มเรา
โอ้ยอิ่ม
ขีบมันคือมันสีได้เนาะ
เออ
โอ้ย
มันต้องครบร้อยว่าจะได้
ร้อยหนึ่งเนี่ยน่ะ
เอาเหรอ แป๊บเดียวละร้อยนึงอะนะ
ครับ
แรงมาก
ห้องน้ำอยู่ใส่หรอ โอ้นี่ดิ
พ่อพ่อร้านหมาล่าต่อกัน โอ้ย
ไปหลอกลูกคนเดียวมั้ง
นั่นดิพี่บ่าว โอ้นี่ดิห้องน้ำ
ไปกินหมาล่าต่อ
บ่าวหมาล่าเลย
ไปรถมาแล้ว
เอ้า
อ้าว ฮะเวทีเนี่ย
สวัสดีครับ
พูน <laughs> ป๊าดเบียร์ ขอขอจักไอ้แพ็คเนี่ย <laughs> เต็มถังอันเนี้ย
เราพาไปอาบน้ำไปบอ ไม่
เอาไปตังถึงอยู่ได้ล่ะ พ่อ
เดี๋ยว
สั่งเต็มรถจัว
พรุ่งนี้ตามไปป่ะ
ไม่พ่อพรุ่งนี้ผมทำงาน
เอาพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ทำงานเหรอ
ใช่มีงานเอ่อเข้ามาพอดี
อ่ะรถรถท่านถูกส่งรถอยู่
หญิงหญิง น้องหญิงหญิง
ไปไหนกัน อ้าวไปไป
ใจสลายใช่แล้ว มีคนจะร้องไห้แล้วพ่อเออ
ตาฮักแท้
พ่อพ่อดูนี่ดูนี่ดูนี่
บอ ตาฮักขนาด คนนี้ยังเกิดมาตาฮักขนาด
ยังอีกอ่ะ
เออเนี่ยอันนี้มี
โอ้ย
อันนี้มีสมองหมูน้ำนะ
กินแล้วฉลาดขึ้นเหรอ
ไม่รู้
คนไม่ค่อยมานะ
มันอันนี้พ่อมันยังไม่ค่อยนี่เลยป่ะแต่เขาว่าแซ่บอยู่เด้
หายไป
มาล่าสุด
อ้าวตะปู
คุณคุณเลยนี่
เหมือนดา
อาบน้ำไหนอ่ะ
เหมือนดาราเลยวันใหม่
ไปแม่ไม่ไม่ไปอาบแม่
เขาหน้าหมอจ้า
ไปแม่ไม่ไปอาบ
เอ๊ะใช่จะคิดว่ามันก็ว่าเขาบอกเอาแต่ยังเหมาอยู่กับ
ป้าส่งมันแม่มาแม่ส่งมันแม่
นี่ไปเร็วๆคือกัน
ถังอาบน้ำ
อาบน้ำ
ไรบ่
ไหลอยู่จ้ะ
โอ้ย
นี่ละมองอาบน้ำเขาเตยลา
เจ้าของคือกัน ไอ้กินเฮามันนั่นก็บ่เอิ้นเฮาบ่ส่วนเฮา
เว้ยของมาก่อน
เออ
เออเออเออ
แหม
อย่าเฝ้าเด้อถ่ายคลิปอยู่เด้อ
เป็น โอเค
ถ่ายคลิปอยู่เด้อ
อย่าน้ำบ่อาบ
เขียวว่ะสัตว์ เขียวคือเขียวขึ้นหนามันน่ะ
จะมานั่งถามไปสันดิ
นั่งถาคนอาบน้ำ
ไปไปไปหาอาบมันถึงเขาเปลี่ยนเหรอ
มาแล้วเอฟซี ล่ะโอ้ย
อุ้ยยังคือเป็นยังสั่ง
เบิดครอบครัวเลยบัดนี้
ก็กูนั่งอาบใจ
สวัสดีครับ ไปไปไป
โอ้อย่าไปถ่ายเขาเลยน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไก่ก็น้ำบ่
น้ำไม่อาบอย่าถ่ายเลย
อย่าพึ่งนะจ้าอย่าพึ่งใกล้ด้วยนะว่าได้อาบอยู่
อย่าไปถ่ายเลยน้ำไม่อาบไปถ่ายเลย
แม่อยู่ไก่ค่ะก็หนักกว่า
วิ่งเอาเทปปิดปากยายกู
เป็นลมแล้วลูก
หายหายไหม
หายไป บนาเลยน้ำบาปก็มาถ่าย
ไหนเอ้ย
วันนี้ดิ
หนึ่งสองสาม
ก็ว่าอาบอีหลีหนู
หนึ่งสองสาม
แซ่บบ่
บ่แสบแต่ว่าสั่งมากเกือบ สี่สิบจุด
เบิดว่ากุ้งแก้ว
ไป ไปรถก่อน
กินเบิร์ดค่ะ
ไปหาอาบน้ำเด้อ
พอการไปหาอาบน้ำเด้อ
หายไป หายไปหายไป
บอกมันไม่ไปอาบน้ำชอบหาจินตลาไปผมเงา
เออเลย
อาจจะยัง ป้าบ่อยฮะเจะขอกับเปลี่ยนใจสุดซื่อๆน่ะ
บ่ได้เปลี่ยนค่ะคือแต่เมื่อวานเนาะ
จะเปลี่ยนสุดแต่บอกว่า
ทีแล้วคนมาคนคือกันอยู่น้ำกันได้นะบ่อาบ
ก็ได้ว่าบอกตา
อย่าเฝ้าเด้อเดี๋ยวอีกนาทีนึงเด้อสิเว้าหยังอีกนาทีนึงนะ สิเว้าหยังอีกนาทีนึงเด้อ โอ้โหอยู่ว่าอยากเว้าเว้าเว้าอีหยัง
ครับพอกันมาแรกพอกันมาแรก
โอ้
ครับผม
เรามาอยู่เรามาตำแหน่งว่าพื้นของมหาชน
อืม
ทันทีเลยผู้บริหารใหญ่
เออ ข้อยสิไปพุ่นได้บัดนี้ข้อยสิได้กลับออฟฟิศก่อนได้บัดนี้
คุณกลับมาพูดก่อนเหรอ
รถติดแอดแต๊ดแน่เลย
นะ
รถติดแน่เลย
คุณกลับมาพูดก่อนเหรอ
อ่า
โอ้ยกว่าจะกลับมาเนี่ยเนอะ
แป๊บนึง ต้องเข้าออฟฟิศก่อน
ว่าได้ขาดปากมันสร้างหมากไม่อีกแล้ว
เออกินพุ่นรถละ
กูไม่ต้องไปใช่ไหม
จะไปเอารถไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวมึงจะกลับไหนล่ะกลับออฟฟิศกลับตอนกลับคืนนี้กลับไปที่
กลับออฟฟิศแล้วผมก็ น่าจะเข้าออฟฟิศก่อน
หมายถึงว่าคืนนี้นะ
ใช่ ตุยนี้พออย่างนี้ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าว่ากันไหม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ